เป็นหยัง เป็นหยังลูกอีหล่าอยากได้หยัง อยากได้หยังไหนบอกแม่สิอยากอยากได้หยัง ฮะแมว อยากได้อะไร อยากได้อะไร พูดใหม่สิ อยากได้อะไร ฮะ ไปไหน ไปไหน จะไปไหน ไปข้างนอกเหรอ โอเค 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 เปิดประตูแล้ว เปิดประตูเนี่ย เปิดแล้ว อ่า เปิดแล้ว เปิด โอเค เปิด เปิดนะ เปิดแล้ว open open แล้ว เดี๋ยวไปข้างนอก เอาไป เดี๋ยวไปก็ออกไปไปแล้ว ออกไป ออกไป ดูสินะข้างนอกเสียงดังจะตาย ทั้งรถทั้งอะไร น่ากลัว เดี๋ยวเขาก็จับไปขาย นะ ดู ออกมาน่ะ เดี๋ยวเขาจับไปขาย รู้เปล่า ฮะ เดี๋ยวเขาจับไปขาย เดี๋ยวแมวข้างบ้านมาเขาจะมากัดหนูเอาเนี่ย รู้เปล่า ตัวเล็กๆแค่เนี้ย สู้เขาไม่ได้หรอก อืม ถ้าเขาจับไปขายทำไง ถ้าวิ่งออกไปเดี๋ยวรถชนอีก อยู่ในบ้านปลอดภัยแล้ว หืม จะเข้าบ้านแล้ว โอ้ย ดูสิ ลม ลมมาแล้วน่ะ ลมแรงนะวันเนี้ย เฮ้ย เข้าบ้านนี้แล้ว เข้าบ้านนี้แล้ว มาเร็ว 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 เร็ว เข้าบ้านนี้แล้ว อุ้ย น่ากลัว เฮ้ย โก้ เข้าบ้านไปแล้ว เฮ้ย น่ากลัว โก้ โก้ เข้าไป โก้ อุ้ย น่ากลัว ไม่เอา ไม่เอา เอา เอาไปอีก ไม่เอา ไม่เอา ไม่ออกไป ไม่ออกไป ไม่เอาลูก ไปเข้าบ้านเร็ว มีจะทำงานแล้ว ไปแล้ว มีจะทำงานเร็วเข้า พอแล้ว มาสูดอากาศแล้ว ไป อันตรายเร็วเร็ว เดี๋ยวพี่พ่อฆ่ามาอีก ออกมาสองตัวมันไม่จับไม่ทันแล้ว อืม พอแล้วไป เข้าไปเร็ว ไปเข้าไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน โก้โก้ ไม่เอา ไม่เอา ไปโก้โก้ โอ้ย เสียงรถมา เสียงรถมา น่ากลัวเร็วเร็ว เดี๋ยวหัวใจวายตายอีก เร็ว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  เร็ว เจสมินเข้าบ้านแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงเขาตัดต้นไม้เสียงดัง เสียงเขาตัดต้นไม้มอคาไม่ต้องออกมาโก้ เข้าไป เข้าไปเลย เข้าบ้านเลยเข้าบ้านทั้งสองเลย นี่ตีนะตีเลยเข้าไปเดี๋ยวนี้ เข้าไป เข้าไป เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เร็ว โอเค ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ